I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูเคล็ดลับการทำน้ำหยดด้วยขวดพลาสติกนะคะ ด้วยขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำธรรมดานี่แหละ ก็จะเน้นเป็นขวดใหญ่หน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยนะคะ ขั้นแรกเราก็เอาโลโก้มันออกก่อนนะคะ นี่ตัดออกเลยนะคะ จากนั้นก็เปิดฝานะคะ อ่า ฝาเปิดออกมาแล้วก็เจาะฝานะคะ มีดตัวนี้แหลมไม่พอนะคะ หามีดใหม่ก่อน เอามีดที่ปลายแหลมนิดนึง อาจจะใช้ตะปูหรือว่าอะไรที่แหลมๆก็สามารถทำได้นะคะ นี่นี่ก็ใช้ปลายมีดแหลมนะคะ จิ้มแล้วก็หมุนๆนะเจาะง่ายมากเลยนะคะที่จริงนะคะ เจาะง่ายนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาแบบเล็กหรือใหญ่แค่ไหน แล้วก็เลยกะไม่ถูกนะคะ เอาให้เท่ากับก้านสำลีนะคะ สำลีที่คัตเติ้ลบัดนะคะ คัตเติ้ลบัดนี่นะคะ นี่จากนั้นเราก็นำคัตเติ้ลบัดนะคะ มาตัดครึ่งนะคะ ก็เสียบเข้าไปนะคะ นี่คือคัตเติ้ลบัดที่ตัดครึ่งแล้วนะคะ เสียบเข้าไปที่ฝาขวดน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ลองกดดูนะคะ ลองกดดูน้ำหยดแรงมากนะคะ เราไม่ต้องบีบก็ได้นะคะ อันนี้ลองบีบขวดน้ำมันก็เลยออกมาเยอะนะคะ ไม่ต้องบีบก็ได้ ก็จะกลายเป็นน้ำหยดนะคะ เราก็จะไปประกอบใส่กับไม้นะคะ เราจะใช้ไม้ตอกที่ข้างผักของเรานะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะสำหรับการทำน้ำหยด การทำน้ำหยด ในหน้าแล้งนี้นะคะ เหมาะกับ การทำน้ำหยดใส่พืชผักอะไรของเราก็แล้วแต่ที่ มันอยู่ห่างไกลและเราไม่มีเวลารดน้ำนะคะ อยู่ห่างไกลจุดที่เป็นสายยางหรือก๊อกน้ำที่เราจะรดนะคะ ใช้เป็นน้ำหยดแบบนี้นะคะ เราจะมาประกอบแบบนี้อ่ะ ตอกหลักนะคะ มันก็จะหยดของมันนะคะ นี่คือ ที่สวนของเราได้ทำนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.